ราศีลัคนาราศีมังกรครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดครับต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยบ้างนะครับในห่วงระยะเวลานี้ความซุ่มซ่ามปั๊มปั๊มเป๋อนะครับอาจจะทำให้คุณนั้นบาดเจ็บได้นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนในช่วงต้นคลิปนะครับแต่ในมุมอื่นล่ะอาจารย์นะมันมีมุมดีไหมดาวการงานเป็นยังไงบ้างโอ้โหไอ้ดาวการงานในขณะนี้มีมุมของการที่จะทำให้คนรอบตัวของคุณนั้นอิจฉานะริษยาด้วยไหมริษยาด้วยณขณะนี้นะครับเพราะหลักโหราศาสตร์บอกว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับงานของท่านมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะฮะโชคที่เกิดขึ้นเรื่องเกี่ยวกับการงานดาวกัมมะแปลว่าการงานโคจรทับตนุนะคือตัวตนนะดาวการงานวิ่งเข้าชนตัวเราเองณขณะนี้แปลว่าช่วงนี้งานเข้า งานเข้าแปลว่าอะไรงานมันเข้าแล้วมันต้องดีถูกต้องไหมเช่นคุณเป็นเซลล์ขายอะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บเนี่ยเช่นขายรถนะช่วงนี้ที่ผ่านมาขายได้2คัน3คันอาจารย์ตอนนี้อาจจะได้เดือนนี้10คันได้ไหมได้ มันมีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ไงนะเพราะฉะนั้นแปลว่าการค้าการขายนะจะคึกคักในขณะนี้นะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับ คนรอบข้างมันก็จะอิจฉาคุณไงเป็นแบบนั้นนะบริษัทคู่แข่งอิจฉาคุณเลยนะมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเรื่องของการงานณขณะนี้มีความโดดเด่นมากกว่าคนที่ทำอาชีพเดียวกับคุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองครับเรื่องเกี่ยวกับเงินทองล่ะเป็นอย่างไรบ้างในโหราศาสตร์ครับมันจะมีดาวในการดูดวงเนี่ยนะฮะที่เอาให้หมอดูดูเนี่ย10 ดวงนะแต่ว่าช่วงจังหวะตอนนี้ครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยมีดาวกระจุกอยู่ในภพการเงินของท่าน3ดวงทายแบบงูปลาปลาเลยคือมันมีช่องทางนะหรือมีมุมที่จะมีรายได้ได้หลากหลายช่องทางเช่นนะมาจากกำลังของการงานนะเอางานเนี่ยนะแลกเงินนะเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภก็มีปรากฏเพราะไอ้ดาวนะตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับลาภะแปลว่าโชคลาภนั้นก็ทับตัวเราเองด้วยภาษาหมอดูว่าลาภะตนุ ลาภะว่าโชคลาภตนุคือตัวตนและดาวลาภะนี่ตำแหน่งเป็นมหาอุด มหาอุดแปลว่าสูงสุดดีสุดแปลว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะแต่ก้อนใหญ่จะเป็นแบงค์20นะก็ก้อนใหญ่ อาจจะเป็นแบงค์พันได้ไหมก็ได้หลายปึกก็ได้ไม่รู้แต่ตามดวงนะมีเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างที่จะมีโชคลาภนะหรือมีคนเกื้อกูลในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงจุดนี้ครับนะ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีก่อต่อดวงคุณเป็นอย่างมากคราวนี้ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับอะไรความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะช่วงนี้ดาวศุกร์กุมลัคนาราศีเกิดนะ มีเป็นคนที่มีอะไรมีเสน่ห์นะครับนะมีอังคารร่วมพระศุกร์ปุ๊บเนี่ยคึกคักนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับพลังงานนะ และกระเฮี้ยนกระหือรือนะในช่วงจังหวะตอนนี้นะใครเป็นแฟนคุณเหนื่อยเลยช่วงนี้คุณกระเฮี้ยนกระหือรืออย่างมากนะเป็นแบบนั้นแต่อาจารย์ เป็นโสดเดือนแห่งความรักไม่มีที่ลงเลยรีบหาซะนะหาคนรู้ใจจะจีบใครในช่วงนี้ใช้จังหวะตัวนี้จีบซะนะมีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์นะครับแต่ว่าจะยาวไม่ยาวขึ้นอยู่กับคุณนะในอนาคตต่อไปค่อยว่ากันตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์แต่ถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ได้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ